สวัสดีค่ะ วันนี้สวนพยอมไม้ล้อมมีต้นไม้มานำเสนอ นั่นก็คือต้นเหลืองปรีดียาธรหรือต้นตะเบนั่นเองค่ะ จะมีขนาดตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า นิ้วถึง สอง นิ้วนะคะ น้องจะมีดอกด้วยนะคะ เป็นสีเหลืองสวยมาก ภาพนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของดอกเหลืองปรีดียาธรนะคะ เรามาชมรูปตัวอย่างของต้นเหลืองปรีดียาธรกันค่ะ เริ่มจากรูปแรกขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ คนที่เห็นในรูปก็จะเป็นคุณแม่พยอมเจ้าของสวนพยอมไม้ล้อมของเราเองค่ะ รูปที่สองนะคะก็จะเป็นขนาด สอง นิ้วค่ะ และรูปที่สามก็เป็นขนาด สอง นิ้วเหมือนกันค่ะ และรูปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของต้นเหลืองปรีดียาธรหรือต้นตะเบเมื่อลงปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถมาเลือกชมได้ที่สวนนะคะ หน้าร้านจะอยู่ที่จังหวัดนครนายก ถนนเส้นบ้านนาแก่งคอย หรือโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม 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 ห้า เก้า เก้า ห้า หก คุณต้อมสวนพยอม และอีกหนึ่งเบอร์คือ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ คุณแม่พยอมค่ะ